คลาสต่อไปเนี่ยก็คือ Submachine Gun และ Shotgun นะฮะ Submachine Gun กับ Shotgun เนี่ย quest เหมือนกัน แต่จำนวนเก็บ quest kill และ Headshot ของ Shotgun น้อยกว่านะฮะที่เหลือคือเท่ากันหมดเลย เอาของ Submachine Gun ก่อนแล้วกันนะฮะ quest kill ของ Submachine Gun เนี่ยก็คือ ยี่สิบห้า ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย แล้วก็ สามร้อย kill นะฮะส่วน Headshot เนี่ยอันนี้ก็ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า นะฮะ Classic Geometric Flora ข้ามเพราะว่า quest มันเหมือนกับสามประเภทปืนที่พูดไว้ตะกี้นี้นะฮะ Science เนี่ยของ Submachine Gun และ Shotgun เนี่ยจะเป็น Point Blank นะฮะ Point Blank ก็คือการยิงแบบระยะประชิดแบบเผาขนเลยอะแต่ก่อน Point Blank ของ Cold War รู้สึกระยะมันต้องใกล้แบบปืนจ่อหัวเลยอะเอออย่างนั้นถึงจะนับเป็น Point Blank ด้วยอันเนี้ยตอนหลังเขาปรับให้ Point Blank อะระยะมันไกลกว่านิดนึงหน่อยๆแล้วนะฮะก็เลยทำง่ายกว่าเมื่อก่อนหน่อยๆมา quest Point Blank เนี่ยของ Submachine Gun และ Shotgun ก็คือเก็บ Point Blank ห้า สิบห้า สามสิบ ห้าสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบห้า ครั้งนะฮะ ส่วน Psychedelic ข้ามเพราะเหมือนกันทุกอย่างเลย Shotgun ที่บอกไปตะกี้นี้เลยต่างกันแค่ kill กับ Headshot นะฮะ ส่วนที่เหลือเหมือนกับ Submachine Gun หมดเลย สเปคของ Shotgun เนี่ยก็คือเก็บ kill ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และ สองร้อย ครั้งนะฮะ แล้วก็ Headshot ของ Shotgun เนี่ย ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบห้า ห้าสิบ ครั้งนะฮะในส่วนของ trick ของ สองคลาสเนี่ยคลาสสิกของ Submachine Gun เหรอ kill ห้าตัว จริงๆ Submachine Gun ใน hardcore อ่ะบางทีมันมีจังหวะที่เรายิงนัดเดียวไม่ตายเว้ยบางทีศัตรูมันวิ่งมาไวไงแล้วเรายิงโดนแค่นัดเดียวและนัดเดียวไม่ตายด้วยเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไอ้ quest เก็บห้า kill นี้ก็คือดักศัตรูดีกว่านะของ Submachine Gun ส่วน long shot Submachine Gun เนี่ยแน่ๆเลย long shot ส่วนใหญ่ของ Submachine Gun อ่ะถ้าเล่น hardcore นัดเดียวไม่ตายเว้ยหรือไม่ก็บางทียิงไม่โดนด้วย long shot ของ Submachine Gun อันนี้ผมแนะนำนะแต่งปืนเน้น bullet velocity ให้กระสุนมันไปเร็วหน่อยนะฮะหรือไม่ก็อาจจะแต่งเน้น damage ก็ได้ที่เป็นบาเรลตัวสุดท้ายที่มันจะเพิ่มทั้ง bullet velocity แล้วก็ damage ด้วยนะฮะ Flora ข้ามแล้วก็ Science เป็น point blank เนาะ point blank ของ Submachine Gun เนี่ยถ้าใครกลัวตายไวก็เล่นแบบปกติก็ได้หรือถ้าใครที่อยากยิงแป๊บๆตายก็ hardcore นะฮะส่วน trick เนี่ยก็ trick เดียวกับเก็บ ห้า ตัวโดยที่ไม่ตายเลยนะฮะก็ดักรอศัตรูมาแหละแล้วเข้าไปยิงจ่อหน้าเลยหรือถ้าใครเล่น Warzone น่ะแนะนำช่วงนี้แบบเราไปชาร์จบ้านตีอื่นอย่างเงี้ยแล้วเราเข้าไปยิงแบบระยะใกล้เลยพอศัตรูมันล้มเราก็เอาปืนไปยิงจ่อๆก็ได้นะฮะก็นับเป็น point blank เหมือนกันส่วน Shotgun เนี่ย trick ห้าตัวโดยที่ไม่ตายก็ trick เดิมเลย Geometric Long Shot ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า long shot ของ Shotgun เนี่ยระยะมันไม่ได้ไกลอะไรมากเลยนะเว้ยคือถ้าเรายิง Shotgun ระยะกลางอ่ะอันนี้มันก็นับว่าเป็น long shot แล้วนะของ Shotgun เนี่ยเพราะฉะนั้นน่ะ long shot ของ Shotgun อ่ะยิงระยะกลางมันก็นับว่าเป็น long shot แล้วอ่า Flora ข้าม Science ก็คง trick เดียวกับเก็บ ห้า kill ไม่ตาย โอเคข้าม Psychedelic ก็ข้ามเหมือนกัน โอเค ต่อไปเนี่ยก็คือ Sniper นะฮะ Sniper quest ส่วนใหญ่เหมือนกับ Assault Rifle และ Machine Gun และ Marksman Rifle แต่จำนวนเก็บ quest kill และ Headshot น้อยกว่านะฮะ และมี สอง quest ไม่เหมือนกันก็คือ quest Hold Breath ที่เราต้องกลั้นหายใจ อันเนี้ยมันจะมาแทน quest Detect ที่เป็น Flora อีก quest หนึ่งเนี่ยก็คือ quest One Shot One Kill นะฮะ quest เนี่ยมาแทน quest Cover ที่อยู่ skin Science นะฮะ โอเคสเปรย์นะสเปรย์เนี่ยก็คือเก็บ ยี่สิบ ยี่สิบห้า kill ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อย ครั้งนะฮะ Headshot ก็คือเก็บ ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบห้า ห้าสิบ ครั้ง Classic Geometric ข้าม แล้วก็ Flora อันนี้ก็คือ quest ที่เราต้องกั้นหายใจเวลา kill ด้วยนะฮะ ก็จะมี ห้า ครั้ง สิบ สิบห้า ยี่สิบห้า ห้าสิบ ครั้งนะฮะ เก็บ kill ที่ต้องกั้นหายใจด้วย Science อันนี้ก็คือ quest one shot one kill นะ ก็คือต้องยิงนัดเดียวแล้วศัตรูต้องตายเลยนะฮะ ก็จะมี ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบห้า และ ห้าสิบ ครั้งนะฮะ Psychedelic อันนี้ก็คือข้ามไปเลย ในส่วนของ trick เนี่ย quest sniper นะ ส่วนใหญ่ผมอยากให้ทำใน Nuketown เว้ย ตรงเดียวที่ทำกับ Longshot เลย เพราะมันได้หลายอย่างมากๆเลยตรงนั้นน่ะ แล้ว sniper รู้สึกระยะจะกว้างที่สุดละ แต่ Nuketown ตรงนั้นก็ทำได้เหมือนกันนะฮะ อย่าง quest เก็บ ห้า kill เนี่ย พยายามอย่าให้ศัตรูยิงโดนเราเว้ย ถ้าเราเห็นศัตรูโผล่มาเรายิงไปก่อนเลย หรือถ้ายิงแล้วมันไม่ตายเนี่ยมันโผล่มาแล้วก็ยิงไปอีกนัดหนึ่งก็ได้ ส่วนใน Warzone อย่างเงี้ยก็แล้วแต่ความถนัดของเองเลยว่าเองจะไปลงใน Warzone หรือว่าจะลงใน Plunder นะฮะ แต่อย่าง Warzone อย่างเงี้ยเราก็ต้องไปเอา loadout ของเราเองใช่ไหมส่วนถ้าเป็น Plunder เนี่ยเราก็เลือก loadout มาได้อยู่แล้ว แต่ผมแนะนำให้อยู่บนตึกสูงๆดีกว่า แล้วแต่ง snipe ให้มันเน้น bullet velocity นะฮะ มันจะได้ยิงง่ายๆหน่อย Geometric อันนี้ก็ Longshot อย่างที่บอกเลยทำตรงกระดาษบ้านเหลืองแล้วก็ตรงลานกว้างบ้านเขียว Nuketown นะฮะ ของ Warzone เนี่ยก็แนะนำอยู่บนตึกนะฮะ Flora อันนี้ quest กั้นหายใจเนาะ Science ก็คือ one shot one kill ใช่ไหม ถ้าเป็นใน Cold War เนี่ยผมไม่ห่วงอยู่แล้ว one shot one kill อะแต่ผมห่วงไอ้เพลิงตันนี่แหละ เพราะเพลิงตันน่ะมันมีโอกาสนัดเดียวไม่ตายสูงสุดในบรรดา sniper แล้วทั้ง แอล ดับเบิลยู สาม Thunder แล้วก็ เอ็ม แปดสิบสอง อะแต่ถ้าอยากนัดเดียวตายจริงๆก็ยิงหัวหรือไม่ก็ไป hardcore ก็ได้ แต่ถ้าเป็น Warzone เนี่ยผมแนะนำให้หัวอย่างเดียวอะเพราะถ้าศัตรูมันใส่เกราะสามอย่างเงี้ยแล้วเรายิงนัดเดียวไปที่ตัวมันอะมันก็ไม่ตายอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้หัวอย่างเดียวเลยเว้ยถ้าเป็นใน Warzone อะส่วน Psychedelic ของ sniper เนี่ยใน Cold War ผมไม่ห่วงแต่ Warzone เนี่ยเด็จริงๆผมแนะนำให้ยิงศัตรู down สองตัวรวดเลย ก็คือต้องยิงหัวแหละ พยายามหาศัตรูที่มาเป็นตี้อะแล้วค่อยเล็งหัวเล็งหัวอย่างเงี้ย